แจ้งข่าวด่วนเปิดลงทะเบียนบัตรคนจนเริ่มแล้วครับวันที่ 5 กันยายน 65 ครับผมรายละเอียดเราไปชมพร้อมกันเลยครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ด้วยนะครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ครับแจ้งข่าวสารเช้าวันที่ 5 กันยายน 65 วันนี้เริ่มเปิดลงทะเบียนบัตรคนจนเป็นวันแรกนะครับผมท่านใดที่อายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปมีสิทธิ์ลงทะเบียนบัตรคนจนทุกคนนะครับผมทุกอาชีพเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษาอาชีพใดๆสามารถลงทะเบียนบัตรคนจนได้ทั้งหมดครับส่วนการจะได้รับสิทธิ์หรือไม่นั้นเป็นหน้าที่ของกระทรวงการคลังที่จะคัดกรองคุณสมบัติของท่านอีกทีนะครับผมส่วนท่านผู้ชมกำหนดการนั้นนะครับในการลงทะเบียนนั้นจะเริ่มวันนี้วันที่ 5 กันยายนจนถึงวันที่ 19 ตุลาคม 65 นะครับโดยใครที่สะดวกลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์สามารถเข้าเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ .mof.go.th ได้เลยนะครับทั้งคนโสดแล้วก็คนที่มีครอบครัวคนที่มีคู่สมรสคนที่มีบุตรอายุต่ำกว่า 18 ปีสามารถกรอกข้อมูลในเว็บไซต์ได้เช่นเดียวกันซึ่งถ้าหากใครลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์และเป็นคนโสดไม่มีคู่สมรสและไม่มีบุตรที่อายุต่ำกว่า 18 ปีท่านจะเป็นคนไม่มีครอบครัวอันนี้ก็จะเสร็จสิ้นกระบวนการการลงทะเบียนผ่านออนไลน์ใน1ขั้นตอนเลยไม่ต้องไปที่หน่วยลงทะเบียนแล้วนะครับแต่ถ้าหากใครมีคู่สมรสหรือมีบุตรอายุต่ำกว่า 18 ปีลงข้อมูลไปด้วยกรอกเลข 13 หลักไปด้วยอันนี้ระบบจะแจ้งนะครับให้ท่าน เลือกว่าจะไปยื่นเอกสารที่หน่วยลงทะเบียนไหนและจังหวัดไหนอีกทีนะครับในระบบเลยจะเป็นการขึ้นให้อัตโนมัติว่าท่านต้องยื่นเอกสารอะไรแล้วก็เลือกให้ท่านเลือกว่าจะไปยื่นที่ไหนจังหวัดไหนด้วยนะครับผมอันนี้ระบบออนไลน์จะแจ้งให้ท่านทราบทั้งหมดเลยนะครับซึ่งถ้าหากใครสะดวกออนไลน์ผมว่ามันก็โอเคนะแล้วก็แต่ว่าเราก็ต้องปริ้นเอกสารนะครับปริ้นแบบฟอร์มลงทะเบียนพร้อมแนบเอกสารสำเนาของคู่สมรสนะครับเป็นสำเนาบัตรประชาชนคู่สมรสหรือสำเนาสูติบัตรสำเนาบัตรประชาชนของบุตรไปด้วยนะครับในการแนบเอกสารในการยื่นที่หน่วยลงทะเบียนนะครับผมก็จะสะดวกไปอีกแบบแต่ถ้าหากใครไม่สะดวกในช่องทางออนไลน์จะไปยื่นที่หน่วยลงทะเบียนอย่างเดียวก็ได้เช่นเดียวกันไม่มีปัญหาแต่ท่านก็ต้องเตรียมบัตรประชาชนตัวจริงกับแบบฟอร์มลงทะเบียนรวมถึงเอกสารที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นบัตรประชาสำเนาบัตรประชาชนของคู่สมรสสำเนาบัตรประชาชนของบุตรหรือสำเนาสูติบัตรของบุตรไปด้วยกรณีที่ท่านมีนะครับผมซึ่งหน่วยลงทะเบียนนั้นก็จะมีนะครับสำนักงานคลังจังหวัดทุกจังหวัดที่ว่าการอำเภอทุกแห่งธนาคารกรุงไทยธนาคารธกส.ธนาคารออมสินสำนักงานเขตกรุงเทพมหานครสำนักงานเมืองพัทยา สะดวกที่ไหนไปที่นั่นต่างจังหวัดไปลงทะเบียนต่างจังหวัดได้ครับไม่จำเป็นต้องกลับไปภูมิลำเนาเดิมลงทะเบียนต่างจังหวัดได้เลยเอาที่ท่านสะดวกนะครับผม บางหมู่บ้านนะครับบางชุมชนก็จะมีการออกหน่วยรับลงทะเบียนนะครับบางหมู่บ้านบางชุมชนจะมีการออกหน่วยรับลงทะเบียนที่เทศบาลหรือว่าอบต.ให้ท่านลองฟังประกาศจากผู้นำชุมชนของท่านอีกทีว่าจะมีมาออกหน่วยเมื่อไหร่นะครับผมก็จะสะดวกไปอีกทางหนึ่งนะครับ เน้นย้ำว่าทะเบียนบ้านบ้านหนึ่งหลังที่อายุเกิน 18 ปีไปแล้วนะครับอายุเกิน 18 ปีไปแล้วสามารถยื่นแยกลงทะเบียนไปได้เลยสามีภรรยาบุตรอายุเกิน 18 ปีลงทะเบียนได้ทุกคนไม่ต้องส่งตัวแทนลงนะครับเพราะว่าการได้รับสิทธินั้นเขาจะได้รับเป็นรายบุคคลไม่ใช่รับสิทธิ์รายครอบครัวนะครับผม ทะเบียนบ้านจำนวนคนในบ้านไม่เกี่ยวกันครับแยกลงทะเบียนได้เลยนะครับไม่เกี่ยวกันทะเบียนบ้าน1หลัง2หลังแยกลงทะเบียนได้เลยไม่เกี่ยวกันนะครับอายุ 18 ปีขึ้นไปลงทะเบียนได้ทุกคนอยู่ที่คุณสมบัติอีกทีว่าถ้าหากท่านเข้าคุณสมบัติก็จะได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับผม นักเรียนนักศึกษาผู้สูงอายุผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงผู้ประกันตนประกันสังคมลูกจ้างบริษัทรับจ้างทั่วไปเกษตรกรครอบครัวข้าราชการลงทะเบียนได้ทั้งหมดนะครับผมลงทะเบียนได้ทั้งหมดครับคนที่ไม่มีคู่สมรสนะครับ จะมีส่วนของช่องให้เราติ๊กว่ามีหรือไม่มีคู่สมรสนะครับผมทั้งในส่วนของออนไลน์และก็ส่วนของใบกระดาษนะครับมันจะมี2ส่วนก็คือส่วนของคู่สมรสแล้วก็ส่วนของบุตรนะครับใครที่ไม่มีคู่สมรสก็ติ๊กที่ไม่มีคู่สมรสนะครับจะหมายถึงคนโสดคนที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรส ก็ได้นะครับผมคนที่อยู่กินด้วยกันสามีภรรยาแต่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสอันนี้ก็ต้องติ๊กที่ไม่มีคู่สมรสนะครับผม คู่สมรสที่เสียชีวิตแล้วนะครับเป็นม่าย คู่สมรสเสียชีวิตไปแล้วท่านก็ต้องติ๊กที่ไม่มีคู่สมรสนะครับหย่าทะเบียนกันแล้วก็ติ๊กที่ไม่มีคู่สมรสนะครับผมส่วนจะติ๊กที่ช่องมีคู่สมรสนะครับใครที่จะต้องติ๊กที่ช่องมีคู่สมรสก็คือคนที่จดทะเบียนสมรส ตามกฎหมายและคู่สมรสยังมีชีวิตอยู่นะครับ จดทะเบียนสมรสแล้วเลิกกันแล้วแต่ยังไม่ได้หย่าทะเบียนอันนี้ก็ต้องติ๊กที่มีคู่สมรสนะครับผม ถ้ายังไม่ได้หย่าทะเบียนนะครับเอกสารที่ใช้นะครับประกอบในการลงทะเบียนนั้นก็คือสำเนาบัตรประชาชนของคู่สมรสอันนี้ต้องนำมาประกอบในการลงทะเบียนนะครับผมส่วนบุตรที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะครับบุตรที่อายุต่ำกว่า 18 ปีก็คือเกิดตั้งแต่วันที่ 20 ตุลาคม 47 เป็นต้นมาต้องนำมาคิดนะครับถ้าหากเราเป็นบิดามารดาของเด็กต้องนำเด็กคนนั้นมาคิดเป็นสมาชิกในครอบครัวแม้ว่าเด็กจะอยู่กับคุณพ่อคุณแม่แฟนเก่าแฟนใหม่ไปอยู่กับตากับยายต้องนำมาคิดนะครับเอกสารที่ใช้ก็คือใช้สำเนาบัตรประชาชนของบุตรหรือสำเนาสูติบัตรของบุตรครับเพื่อประกอบในการลงทะเบียนนะครับผม ติ๊กที่ช่องระบุจำนวนนะครับ ติ๊กที่ช่องมีบุตรแล้วก็ระบุจำนวนเฉพาะบุตรที่อายุต่ำกว่า18 ปีเท่านั้นนะครับที่เกิน18 ปีไปแล้วไม่ต้องนำมาคิดรวมนะครับก็จะกรอกข้อมูลเฉพาะคนที่ต่ำกว่าอายุ18 เท่านั้นนะครับผม มีชื่อผู้ลงทะเบียนนะครับก็คือถ้าหากว่า ท่านนะครับมีชื่อเป็นบิดาหรือมารดาของเด็ก ในใบสูติบัตรใบแจ้งเกิดของบุตรนะครับถ้าหากเรามีชื่อเป็นบิดามารดาบนใบแจ้งเกิดของบุตรอันนี้ต้องนำมาคิดนะครับหรือมีการจดทะเบียนรับรองบุตรหรือศาลมีคำสั่งว่าบุตรคนนั้นเป็นบุตรของเราอันนี้ต้องนำมาคิดเป็น สมาชิกในครอบครัวนะครับผม บุตรจะอยู่ที่ใดก็ตามต้องนำมาคิดนะครับ มารดาที่กำลังตั้งครรภ์อยู่อันนี้ไม่คิดนะครับผมมารดาที่กำลังตั้งครรภ์อยู่อันนี้ไม่คิดเป็นบุตรนะครับก็คือรอคลอดก่อนค่อยนำมาคิดนะครับผม ส่วนใครที่จะติ๊กที่ช่องไม่มีบุตรนะครับก็คือคนที่ไม่มีลูกเนาะก็ต้องติ๊กที่ช่องไม่มีลูกนะครับไม่มีบุตรมีลูกแต่อายุเกิน18 ปีไปแล้วอันนี้ก็ไม่ต้องนำมาคิดนะครับก็คือให้เขาแยกลงทะเบียนไปเลยนะครับก็คือคนที่เกิดก่อนวันที่20 ตุลาคม 47นะครับ18 ปีนะครับผมอายุ18 ปีไปแล้วแยกลงทะเบียนได้เลยครับ หรือถ้าหากใครนะครับ ไม่มีชื่อเป็นบิดามันเป็นบิดาบนใบแจ้งเกิดของบุตรอันนี้ก็ไม่ต้องนำมาคิดนะครับส่วนมารดาจะมีชื่อตัวเองเป็นคุณแม่เป็นมารดาของบุตรอยู่แล้วต้องนำมาคิดนะครับผมถ้าหากใครที่เป็นผู้หญิง เป็นแม่ของเด็กนะครับต้องนำมาคิดส่วนคุณพ่อถ้าไม่มีชื่อตัวเองเป็นบิดาบนใบแจ้งเกิดของบุตรอันนี้ก็ไม่ต้องนำมาคิดนะครับยกเว้นว่าจะมีการจดทะเบียนรับรองบุตรหรือศาลมีคำสั่งว่าคนนั้นเป็นลูกของเราก็ต้องนำมาคิดนะครับผม บุตรที่ยังไม่คลอดไม่ต้องนำมาคิดนะบุตรที่ยังไม่คลอดไม่ต้องนำมาคิดนะครับหลานบุตรบุญธรรมบุตรที่เสียชีวิตไปแล้วไม่ต้องนำมาคิดนะครับผม โอเคถ้าหากติ๊กที่ช่องมีคู่สมรสนะครับถ้าหากใครติ๊กที่ช่องมีคู่สมรสก็ต้องกรอกข้อมูลคู่สมรสพร้อมแนบสำเนาบัตรประชาชนของคู่สมรสลงลายมือชื่อสำเนาถูกต้องให้เรียบร้อยนะครับผมถ้าหากติ๊กที่ช่องมีบุตรก็จะกรอกข้อมูลของบุตรและแนบสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนหรือสำเนาสูติบัตรของบุตรไปด้วยพร้อมลงลายมือชื่อครับถ้าหากบุตรอายุต่ำกว่า10 ขวบก็สามารถลงลายมือชื่อแทนได้โดยลงลายมือชื่อของเราแล้วก็วงเล็บคำว่าแทนส่วนวงเล็บข้างล่างเขียนเป็นชื่อบุตรนะครับเด็กหญิงเด็กชายก็ว่ากันไปนะครับผม หากติ๊กไม่มีช่องใดก็ไม่ต้องใช้เอกสารช่องนั้นนะครับเช่นใครที่อยู่กินแบบสามีภรรยาแต่ว่ายังไม่ได้จดทะเบียนสมรสอันนี้ไม่ต้องเอาข้อมูลของแฟนมาคิดเลยเอาออกไปเลยนะครับอย่าเอามาใส่ข้อมูลใดๆในส่วนของแบบฟอร์มลงทะเบียนนะครับ ส่วนคำถามเรื่องคู่สมรสและบุตรนะครับคำถามเรื่องคู่สมรสและบุตรนั้นก็จะมีคำถามดังนี้นะครับตัวอย่างจดทะเบียนต่างคนต่างมีแฟนใหม่ยังไม่ได้หย่าทะเบียนถือว่ายังมีคู่สมรสตามทะเบียนสมรสนะครับอยู่นะครับต้องติ๊กที่ช่องมีคู่สมรสนะครับผมก็คือไม่สามารถจะติ๊กไม่มีได้เพราะว่า ตามกฎหมายแล้วท่านยังจดทะเบียนสมรสกันอยู่นะครับ ตัวอย่างที่ 2 ไม่ได้จดทะเบียนสมรสแต่มีลูก 1 คนอายุ 2 เดือน ลงแบบไหน อันนี้ต้องติ๊กที่ไม่มีคู่สมรส เพราะว่ายังไม่ได้จดทะเบียนสมรส ส่วนบุตรนั้นต้องติ๊กที่มีบุตรต่ำกว่า 18 ปีจำนวน 1 คน แค่นั้นคิดเฉพาะข้อมูลของบุตรเท่านั้น แฟนที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสไม่ต้องนำมาคิดนะครับผม ตัวอย่างที่ 2 บิดาหรือมารดาที่จะลงทะเบียน หากมีชื่อเป็นบิดามารดาในใบสูติบัตรหรือใบแจ้งเกิดของบุตรนะครับ ใครที่มีชื่อเป็นบิดามารดาบนใบแจ้งเกิดของบุตร ทุกกรณีต้องนำบุตรคนนั้นที่อายุต่ำกว่า 18 ปีมาคิดเป็นสมาชิกในครอบครัวนะครับผม ตัวอย่างต่อไปคือถ้าสามีตายแต่มีบุตร 2 คน 27 กับ 26 อันนี้นะครับผมถือว่าถ้าหากคู่สมรสเสียชีวิตไปแล้ว ท่านจะไม่มีคู่สมรสนะครับผม ส่วนบุตรที่เกิน 18 ปีไปแล้ว ก็ต้องแยกลงทะเบียนไปเลย เราก็ไม่ต้องนำมาคิด ส่วนตัวเราก็จะเป็นคนที่ไม่มีคู่สมรส และไม่มีบุตรอายุต่ำกว่า 18 ปี ก็ถือว่าเป็นคนไม่มีครอบครัวนะครับผม การลงทะเบียนท่านผู้ชมเริ่มวันที่ 5 กันยายนคือวันนี้จนถึงวันที่ 19 ตุลาคม 65 นะครับ หลังจากลงทะเบียนแล้วทั้งออนไลน์หรือที่หน่วยรับลงทะเบียน ท่านต้องมีหน้าที่ในการตรวจสอบข้อมูลของท่านว่าข้อมูลที่กรอกไปนั้นมีความถูกต้องหรือไม่ ทุกวันศุกร์หลังจากลงทะเบียนเริ่มวันที่ 16 กันยายนนะครับ ถ้าหากข้อมูลถูกต้องก็รอการตรวจสอบคุณสมบัติต่อไป ถ้าหากข้อมูลไม่ถูกต้องก็ต้องดำเนินการแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้องณหน่วยลงทะเบียนเดิมที่ท่านไปลงทะเบียนครับ แต่ถ้าหากลงออนไลน์แล้วข้อมูลไม่ถูกให้เลือกหน่วยลงทะเบียนที่ใกล้บ้านท่านหน่วยไหนก็ได้นะครับผม การประกาศผลการตรวจสอบคุณสมบัติว่าท่านได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือไม่จะประกาศผลในเดือนมกราคมปี 66 นะครับ ส่วนการใช้สิทธินั้นเดี๋ยวรอทางกระทรวงการคลังประกาศอีกที ถ้าหากใครสุดท้ายแล้วได้รับสิทธิ์ก็จะใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนนะครับ ถ้าหากใครไม่ได้รับสิทธิ์ก็จะมีการยื่นอุทธรณ์ได้ภายในเดือนมกราคมปี 66 เช่นเดียวกันครับผม มีคำถามว่าถ้าไม่ได้อยู่ในจังหวัดตัวเองสามารถลงที่อยู่อันใดนะครับ ถ้าไม่ได้อยู่จังหวัดตัวเอง สามารถลงที่อยู่ปัจจุบันได้ครับ ที่อยู่ไม่มีปัญหาลงที่อยู่ปัจจุบันได้เลย เบอร์โทรศัพท์ ถ้าไม่มีก็ใช้เบอร์ญาติก็ได้นะครับ ถ้ามีก็ใช้เบอร์ปัจจุบันของเรา หากลงทะเบียนออนไลน์ เว็บไซต์ก็คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ .mof.go.th ใครที่ไม่ถนัดก็เข้า Google พิมพ์ค้นหาคำว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็จะเจอลิงก์ในการเข้าถึงเว็บไซต์อย่างเป็นทางการก็คือเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ .mof.go.th หรือเว็บไซต์ welfare.mof.go.th นะครับผม ไม่มีครอบครัวจบลงออนไลน์เลยนะครับหากมีครอบครัวต้องไปยื่นเอกสารที่หน่วยรับลงทะเบียนอีกทีนะครับผมใครที่ไม่สะดวกออนไลน์ไปยื่นที่หน่วยรับลงทะเบียนอย่างเดียวก็ได้ไม่มีปัญหานะครับผม โอเคเอกสารที่ใช้นะครับส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเฉพาะสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนเท่านั้นนะครับผมเฉพาะสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนเท่านั้นนะครับใครที่เป็นผู้สูงอายุผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงไม่สามารถเดินทางไปหน่วยรับลงทะเบียนได้ถ้าหากเป็นคนโสดไม่มีครอบครัวสามารถลงทะเบียนออนไลน์ได้นะครับแต่ถ้าหากจะมอบอำนาจไปก็ได้เช่นเดียวกันใช้หนังสือมอบอำนาจที่ดาวน์โหลดจากเว็บไซต์หรือว่ารับที่หน่วยลงทะเบียนแล้วก็เอกสารประกอบต่างๆไม่ว่าจะเป็นแบบฟอร์มลงทะเบียนสำเนาบัตรประชาชนของผู้มอบอำนาจสำเนาบัตรประชาชนของผู้รับมอบอำนาจก็ต้องเตรียมไปเรียบร้อยนะครับเพราะว่าในส่วนของแบบฟอร์มจะมีเอกสารที่ต้องเตรียมอยู่แล้วสำหรับแบบฟอร์มลงทะเบียนนะครับผม โอเคก็คือสามารถมอบอำนาจได้เช่นเดียวกันนะครับผมไม่มีปัญหาโอเคท่านผู้ชมก็จะคำถามก็จะประมาณนี้อยู่ส่วนใหญ่แล้วจะมีคำถามเกี่ยวกับการคิดคู่สมรสแล้วก็การคิดว่าบุตรคนนั้นเป็นบุตรของเราหรือไม่นะครับผมแนะนำนะจากที่เราได้คุยกันก็คือ บุตรจะต้องนำบุตรคนนั้นมาคิด ก็ต่อเมื่อเรามีชื่อเป็นบิดาหรือมารดาบนใบแจ้งเกิดของบุตรนะครับหรือมีการจดทะเบียนรับรองบุตรหรือศาลมีคำสั่งเราต้องนำบุตรคนนั้นมาคิดเป็นสมาชิกในครอบครัวนะครับผมแล้วก็คู่สมรสนั้นก็ต้องถ้าหากใครยังไม่อยากทะเบียนนะครับยังจดทะเบียนสมรสกันอยู่ก็ต้องใช้ข้อมูลของคู่สมรสมาคิดด้วยแล้วก็ต้องใช้เอกสารก็คือสำเนาบัตรประชาชนของคู่สมรสประกอบในการลงทะเบียนก็ต้องหามาให้ได้นะครับหรือว่าใครลองค้นหาที่บ้านดูก็ต้องใช้ประกอบในการลงทะเบียนนะครับผมก็จะประมาณนี้สำหรับคำถามต่างๆใครมีคำถามเพิ่มเติมอย่างไรก็ลองคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปได้ช่วงนี้คำถามอาจจะเยอะหน่อยผมจะตอบไม่หมดนะครับใครที่พอมีความรู้ก็สามารถตอบกันได้เลยไม่มีปัญหาผมยินดีนะครับที่จะให้ข้อมูลกันแล้วก็คนที่พี่มีความรู้นะครับก็สามารถตอบได้เช่นเดียวกันไม่มีปัญหาครับผมจะได้เข้าใจตรงกันให้มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ด้วยนะครับผมท่านจะไม่พลาดข่าวสารดีๆสิ่งดีๆวิธีการต่างๆที่เป็นประโยชน์จากช่องใหม่สงกรานต์ครับเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าผมลงทะเบียนออนไลน์แล้วภาพมันชัดเจนยังไงผมจะมาชี้แจงให้ดูอีกทีอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันไว้นะครับผมสวัสดีครับ